D-Presso ฉะเชิงเทราเป็นคาเฟ่สไตล์สวนที่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางร้านเลยค่ะอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ใกล้วัดหลวงพ่อโสธรที่แอมอยากจะบอกทุกคนเลยค่ะว่าโอ้โหคาเฟ่นี้นะคะน่ารักมากๆของที่นี่นะคะเบเกอรี่ขนมเค้กของเขาเนี่ยน่าทานมากๆเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยค่ะที่บอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ยก็สามารถ
เป็น จุดเด่นของ ค่ะ
move เข้ามาด้านในได้นะคะเขาก็จะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor เลยค่ะโซนใหม่ของร้าน
ตรงนี้เป็นโซน
D-Presso จะเปิดบริการตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มครึ่งเลยค่ะรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเดินไปที่โซนเก่านะคะเพราะว่าโซนใหม่เนี่ยเขาจะเริ่มเสิร์ฟตอนสี่โมงเย็นค่ะในเนี่ยแอร์เย็นมากๆจะถ่ายรูปมุมไหนเนี่ยก็สวยทุกมุมเลยค่ะเมนู signature ของร้านนี้เนี่ยแอมก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็นเมนูไหนดีค่ะเพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยน่ารักแล้วก็จึ้งทุกเมนูเลยเมนูเครื่องดื่มด้านในเสร็จแล้วเราก็มาหาถ่ายรูปด้านนอกกันค่ะต้องบอกเลยว่าสวยทุกมุมจริงๆค่ะจะมารับประทานอาหารช่วงเย็นกับกลุ่มแก๊งเพื่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวเขาก็มีห้องแอร์ให้ด้วยนะคะห้องกึ่ง
ใครที่อยาก ด้าน ค่ะ สั่ง ใครที่ เป็น
วี ไอ พี แบบนี้เลยค่ะทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้ชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ
ถ้าชอบ